เอาละครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Coin Master นะครับทุกคนครับแป๊บนึงปิดเสียงเอ้ยเอาเสียงลงก่อน ลมก็เฮียละ มีเพลงได้ไหม ไม่เอากูอยากเอาเสียงลงเฉยๆ เฮ้ยมันเอาเสียงลงไม่ได้เชียเน่ เกมอะไรว่าเสียงลงก็ไม่ได้ โอเค หลังจากนะครับ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการปลดล็อกด่านใหม่ก็คือด่านทะเลทรายนะครับแล้ว ผมยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับทุกคนครับผมยังไม่ได้เข้ามาเล่นหรือสำรวจเลยนะครับแต่ดูทุกคนดูจำนวนเงินผมครับเมื่อวานครับเรามีประมาณเป็นล้านนะครับแต่ตอนนี้เราเหลือ200,000 กว่าบาทครับโอ้โห มันปล้นผมไปอะครับทุกคนครับโอ้ไม่น่าเลยครับโอเควันนี้นะครับเราจะมาสปินนะครับแล้วก็เราก็จะไปทำการแก้แค้นคนที่มา ปล้นและโจมตีเรานะครับทุกคนครับโอเคเริ่มกันเลยครับเริ่มกันเรามีสปินอยู่ทั้งหมด50อันนะครับกดค้างไปเลยครับ อย่าไปครับ โอ้เราได้โล่นะครับ ได้โล่ประมาณเยอะเลยอ่ะ โอ้เราได้ปล้นครับทุกคนครับโอ้โห ใครก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้จักคนนี้นะครับ โอ้แมปดีแล้วด้วยนี่เอ้ย ก่อลอยฟ้าไม่มีเหรียญโอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ได้มา900,000โอ้ กำไร โอ้โหอู้200,000เราได้อู้รวมล้านแสนกว่าบาทโอ้ ปล้นเกือบหมดเลยนะเนี่ย โอเคครับยาวไปครับเราได้เหรียญครับ25,000โอเคเราได้เหรียญ90,000โอเคเราได้โล่ครับถ้าโล่มันครบ3อันแล้วมันจะบวกเป็นสปินนะครับทุกคนครับโจมตี อยากโจมตีอ่ะโอเคครับตอนนี้เราไล่โจมตีนะครับเราจะไปแก้แค้นคนอื่นกัน โอ้แก้แค้นเพื่อนดีกว่าอ่ะ ผมจะไปโจมตีบ้านเพื่อนของผมนะครับ มีใครโจมตีไหม ฮัลโหลเอ้ยคนนี้ ที่ผมเคยมาโจมตีครั้งที่แล้วอ่ะที่เขาอู้ เฮ้ยอยากโจมตีอะแต่เอาไว้ดีกว่าไม่เอาผมอยากโจมตีเพื่อนของผมอะคนไหนวะ แป๊บนึงนะ เอ้ยหาก่อนแป๊บนึงไหนวะ ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับโอเค ง่วงครับผมจะปิดชื่อและเบอร์ภาพไปนะครับทุกคนครับไม่ต้องกลัวครับ โป้งเรียบร้อยครับเราได้เงินมา200,000ครับทุกคนครับว้าวใช่ไปเลยโอเคครับสุ่มต่อครับ โอ้ดูดิเกลือจัดอะอุ้ยเราได้โจมตีอีกแล้วครับโอ้โห ไม่ไหวละอยากโจมตีคนนี้บ้างครับ ไม่ได้โจมตีเขานานละ ไหนวะ คนนี้ก็ได้อะ เอ้ยอย่าเอาว่ะ เฮ้ยมีเกาะไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีเกาะด้วยโอ้โห ก็อยู่แล้วครับทุกคนครับ โอเคครับโจมตีไปครับ เฮ้ยโอ้เงินกูหายล้านกว่าบาท โอ้โหมันขโมยเงินกูไปอีกละ ไม่น่าเลย โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ไหนกูวะ ใครมันขโมยเงินกูไป นี่ เสร็จกูแน่ ขโมยเงินกูหรอได้ โดนกูโจมตีไปดิ ขโมยเงินกูหรอมันดีเอาไงอ่ะ เราได้โจมตีอีกแล้วครับทุกคนครับ มึงตัดคลิปไหมไม่รู้ช่างมันเถอะโอ้เราจะไปโจมตีใครดีเนาะ แป๊บนึงเนาะผมขอเลื่อนหาจากฝั่งนี้ดีกว่า ไหนมันก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นหรือเปล่าวะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไหนคนนี้คนนี้ จบปล้นเงินกูปล้นเงินกูได้ มา นี่โอ้บิโลอะครับอู้อะไรครับ โอ้โหไม่น่าเลย โอเคเราจะสุ่มไปครับ เฮ้ยปล้นเอ้ย กูได้ปล้นละเฮ้ยโอ้คนนี้รู้จักดีเลย ปล้นไหนดี ขอเยอะๆเยอะๆแบบหมดตัวให้มันเขาหมดตัวโอเคมาเรื่อยๆครับ วิเหรียญฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ไม่มีเหรียญหรอ เฮ้ยเราได้เหรียญ2โอ้ โหรวยครับรวยเลยปล้นทีเดียวรวยเลย รวยเลยครับปล้นทีเดียวครับ โอเคเราจะสุ่มจนเหลือเท่าไหร่ดีเอาสักเหลือ10ละกัน โจมตีโจมตีโจมตีโอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะ ไปเรื่อยๆครับ 90,000 spin เพิ่ม spin เพิ่ม spin สวย เราได้ spin เพิ่มมา กี่ spin วะ10 spin โอ้โหสุดยอด โอเคครับโอเคครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ คลิปนี้ไม่มีแล้วครับมาสุ่มแล้วก็โจมตีคนอื่นครับแล้วก็พัฒนาครับเก็บเงินครับ โอ้โหรวยเลยรวยเลย รวยเลย ง่ายๆครับเกมนี้ครับเราได้เงินมาเราอย่าให้เหลือครับเราเอาไปซื้อของให้หมดครับ นี่แหละครับ กฎเหล็กง่ายๆของเกมครับเล่นง่ายๆครับ โลโลโลโอไม่ได้อะ โอ้โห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 ขอปล้นปล้นปล้นสักครั้งปล้นสักครั้งโอ้ โอ้โหไม่น่าเลยโอเคเราจะหยุดแค่นี้นะครับทุกคนครับ โอเคครับขออีกหนึ่งรอบแล้วก็จะหยุดครับ ได้ไหลโอ้เกลือโอเคเราไปอัพบ้านต่อดีกว่า เอาเป็นอียิปต์แล้วก็พีระมิดเขาเรียกว่าพีระมิดใช่ไหม แล้วก็รูปปั้นโง่ๆแล้วก็สนามโง่ๆแล้วก็ไอ้นี่แมวโง่ๆแล้วก็รถม้าโง่ๆช่วยอะไรมันไม่มีช่วยสัตว์มันแค่สิ่งก่อสร้างเฉยๆ หมาป่าเหี้ยอะไรแมว หมาป่างา กูบอกอยู่ว่าแมวหมาป่าเหี้ยอะไรแบบโอเค ระหว่างนี้เราถึงเลเวล29แล้วนะครับฮะ
ไม่ได้อะไรใช่ปะมึงก็จะเอามา
โอเคเราได้อะไรเนี่ยสะสมหมู่บ้านได้ครบเพื่อเราลงมาตรงนี้โอเครับทราบ รับทราบรับทราบ เอ้ยขอไปนะครับ
แม่เตรียมหรอก
โอเคครับทุกคนครับเมื่อกี้นะครับผมได้รับสปินจากเพื่อนๆของผมนะครับมาเป็นจำนวน28อันครับโอ้โห
เอาในบอกว่ามึงเหรอวะ
อะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนครับ แบบจะดีใจครับโอ้โหแบบโอเคครับเราจะมาทำการซูมต่อแล้วครับทุกคนครับไปกันเลยครับ เอาไว้กดค้างดิ ค้างโอเค โอเคมาครับเรื่อยๆครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ชืบชืบจืบเฮ้ยปล้นปล้นปล้น สวย <laughs> คนนี้ครับคนนี้ที่เขาปล้นผมไปเว้ย ปล้นคืนปล้นคืนเอาไงเหลือจะแสนนึงหรือ หมดตัวแน่มึง หมดตัวบอกเลย เหรียญโอ้ไม่มีเหรียญครับโอ้โดนปล้นกลับไป600,000 กว่าครับ มันปล้นกูไปเป็นล้านอ่ะ ไอ้พวกเชี่ยนี่ โอเคเราจะทำการอยากได้ปล้นอีกอะขอปล้นได้ไหมไม่ปล้นก็โจมตีก็ได้อยากไปโจมตีปล้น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 ไม่ได้โอ้อีกแค่เดียวเองอะโล่มา แต่โล่3อันมันจะเป็นสปินให้1อันนะครับทุกคนครับตามนั้นครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมมันนานจังวะอ๋อมาแล้วมาละอ๋อเนี่ยเมื่อกี้เน็ตกูช้าไอ้เหี้ยโอเคเราได้โจมตีอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห เอาใครดีวะ เอาเพื่อนก็ได้อ่ะคนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้เอาคนนี้ดีกว่าเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปสุดเลย สุดเลยแล้วก็เลื่อนกลับขึ้นมานิดนึง โอเคคนนี้คนนี้คนนี้เอาเลย หนักจัดหนักเลย โอ้โหยังได้อยู่ เปิ้งเรียบร้อยตายห่าหมดตายโหง โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกลือเกลือจัดอะโอ้ โอ้เราได้โล่ครับโล่เราครบ3อันแล้วเราจะได้สปินมันเพิ่ม1อันครับสุดยอดไปเลย อยากปล้นอ่ะขอปล้นอีกได้ปะเฮ้ยคนนี้รวยแล้วอ่ะอยากปล้นอีกอ่ะ ปล้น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 ให้กูหือ ปล้นปล้นปล้นไอ้หน้าหมู3อันอ่ะนะขอร้องอู้โจมตีโอเคถือว่าได้อยู่ คนนี้เอาคนเดิมครับจะโจมตีซ้ำๆครับ
อุ้ย
<laughs> เราจะโจมตีเขาซ้ำๆครับ เอาหนักๆเลย เอาแบบตายหาตายโหงหมดเลย เรียบร้อย
เจ็บ มันก็พอนะ
โอเคอ่ะครับเรื่อยครับเรื่อยไปครับเรื่อยครับโอ้อยากได้ปล้นอ่ะขอปล้นได้ปะ ขอปล้นได้ปะ ปล้นได้มะนะปล้นเถอะปล้นเถอะโอ้โจมตีอีกแล้วโอ้อะไรจะดวงดีขนาดนั้น โอ้โหอะไรกูจะดวงดีขนาดนั้น โจมตีบ่อยเกินบางทีอ่ะ เอาครับคนเดิมครับแน่นอนครับคนจะโจมตีเขาไปเรื่อยๆครับ <laughs> จนเขาทักมาด่าผม
แล้วเราได้แฟนมา ไหนไหนไหน
<laughs> ยังไม่ทักไม่กูจะโจมตีจนเขาทักมาด่ากู
โอเคนะครับเราก็จะ
โคตรเจ๋งเกมทำลายมิตรภาพแห่งปี
มา กับ
2020 ฮ่า
โลน เอที
โอเคโอเคเราจะหยุดเพียงเท่านี้อ้าวโอ้โหครั้งสุดท้ายเราก็ได้โจมตีอีกแล้ว
เราก็อยู่กับเกม เรามาอยู่กับเกมอะไรวะเกม
เรามาอยู่กับเกม Coin Master ครับทุกคนครับ
คอม เตอร์นะครับโอเคนะครับ เราก็นี่นะครับก็เจ๋งมากนะครับ
โอเค <laughs>
แล้วก็มาตาย
เรียบร้อยตายมึงตายมึงตาย
โอเค
ตายห่าตายโหงไปซะ
เราก็จะมานี้เลยครับโอเคครับ
กูชอบแบบเนี้ยกูชอบกูบอกเลย
ไปอ่ะ
ร้านค้าหมู่บ้านทำไงวะอ๋อโอเคเรามาซื้อต่อกัน เราจะซื้อให้เงินหมดไปเลย เรามันจะได้ไม่มีใครมาปล้นเรานะครับทุกคนครับตามนั้น โอเคโอเคให้เงินหมดไปเลย โอเคโอเคโอเคโอ้เงินหมดละเงินหมดเละ บูไม่ไหวเลย
ไม่
โอเคโอเค part นี้นะครับเราก็จะขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันใหม่
โจมตี
part หน้านะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ได้ยิน